I see you today and my name Wali Selen Sandon and I come this is my friend and the, all the students this is my teacher I come to here and it's uh, my mother
My mother eat
Hello. Come you come here you know now you first time you first time here
Yeah.
maybe you come again
Yeah.
because here I have many things I think you like it in the location here
Yeah. Wow.
ทีนี้แปลแปลกลับ
คือไปกลับใช่ไหมคะ คิดว่ามาครั้งนี้ไม่พอละค่ะ คราวหน้าต้องมาอีก เพราะว่าที่นี่อากาศหรืออะไรเนี่ยดีมากค่ะ และนักเรียนของเราน่ารักทุกคนนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ค่ะ คุณครูใจดีทุกคนค่ะ
ที่นี่มีแต่เรื่องที่นี่ที่นี่มีแต่เรื่องกล้วยกล้วย
อืม
ค่ะ
น่ารักเนาะเก่งเนาะ
และแม่ประหลัดก็ใจดีมากเพราะเกิดได้ทุกวันนี้คือแม่ประหลัดมีลูกเยอะ
มีลูกเยอะ นายกท่านนายก
อ่านายกนายกค่ะ
นี่นายกในละครแล้ว
อ่า
เราได้เราได้เกิดแล้ว
เราได้เกิดแล้ว
เราก็จะเกิดไปเรื่อยๆนะ
เราจะเกิดไปเรื่อย
เราไม่อะไรนะ เราจะเกิดไปเรื่อยๆนะ
ๆเกิดไปเรื่อย
ใช่ไหมใช่ไหม born to be ใช่ไหม
ๆใช่
Born to be to be.
born to be